วันนี้ข้าวหอมเล่นอะไรคะ
เล่นสกูตเตอร์
ใครซื้อให้
พ่อ
ชอบไหม
พ่อ
หอมเล่นเป็นเปล่า
เล่นเป็น
หอมล้มมั่งยัง
ยัน
ไหนหอมโชว์ดิเล่นยังไง เดี๋ยวสิเอาตรงๆสิลูก ไปเลย
นี่แบบนี้
เหรอ
ใช่
ไปไงต่อ
ก็เนี่ย เนี่ยก็ เย้ เนี่ยเอาก็ไป ชื่อก็ ไม่ปั่นเลย
มีเบรกด้วยเหรอ
ใช่
เบรกตรงไหน
ตัวนี้
เหรอ
ใช่
โอเค
ตัวนี้ ก็ตัวเนี้ยเขามี ตัวนี้ก็ข้อ
อ่ะ
ที่จับก็ ก็มันจะไปไม่ได้ ก็ ต้องไข่ เฮ้ยแม่ยกให้หน่อยฉันยกได้
ยกไปไหนแล้วลูก หนูต้องถ่ายไปสิ
มันมันมีก้อนหินอยู่
เหรอ แล้วยกไปตรงไหนไม่มีก้อนหินล่ะ
ใช่ ตรงนู้น
ยกไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
สบายกว่าเหรอ
ใช่
ถ้าถ่ายไปลำบากเหรอ อ้าว ถึงแล้ว อ่ะ เริ่มได้ค่ะ โชว์หน่อย เอ้ย มาตรงๆทางสิ มาทางนี้ มาหา มาทางนี้ หันมาทางนี้ค่ะ โอเค มาเร็ว แรงไหม มีไฟไหม
ถึงบ้านนั้นนอนก็ กลับไม่ได้ก็ไปไม่ได้นะ
ไปเลย
ก็ เบียร์
หอมเล่นอะไรอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
คูเตอร์
ชอบไหม
ชอบ
สนุกไหม
สนุก
ไหนเล่นโชว์หน่อย ไม่เข้าป่าสิ ไปให้มันตรงๆได้ไหมเนี่ย
ไปตอนตอนนี้
ไปแรงๆเลย ชิวๆเลย
แม่ก็จะหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะลูก
ก็จะหมด
ใกล้จะมืด แล้วทำไง
กลับบ้าน
ไปสิ ไถไปสิลูก ไถไป ไม่ต้องยก หอมค่อยๆไถไปสิ
มันถ่ายไม่ได้มันก้นหินอีกแล้ว